สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาตี้น้ำตกขุนกรณ์ หรือว่าในเขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำกกนะครับ มันจะมีป้ายบ่งบอกถึงเครือไม้เถาวัลย์ต่างๆ นะครับ มีต้นไม้ใหญ่เลย ต้นนี้ต้นใหญ่ขนาด ใกล้ๆ กับลำธารนี่นะครับ ใกล้ลำธาร ใกล้ๆ อันนี้คือลำน้ำแม่กรณ์ มาจากน้ำตกขุนกรณ์เนาะ ได้ยินเสียงนะครับ ใหญ่มากครับ กว้างประมาณ 7-8 เมตรนะ แล้วผมจะมาหื้อผ่อความอุดมสมบูรณ์ของป่านะครับ อันนี้คือ บ้านเฮาฮ้องว่าไม้เฮี้ยนะครับ ไผ่เฮี้ย ไผ่เฮี้ย ไม้เฮี้ยก่อใหญ่ๆ เลยข้างนี้นะครับ ก่ำลังออกใหม่ ลำก็ใหญ่ขนาดนะครับ ใหญ่ ใหญ่ประมาณแขนเฮาเนี่ย อุดมสมบูรณ์มาก ไม้เฮี้ยนี่ แต่ก่อนเปิ้นก็เอาสานฝาเนาะ ใส่ฝาตูบฝาบ้านนะครับ มีนักขนาดนะครับ ไม้เฮี้ยนี่ นี่ผมจะหื้อมาผ่อทางเดินนี่นะครับ ทางเดินไปนี่จะมีกล้วยแดง ออกอย่างสม่ำเสมอนักขนาดในเขตนี้นะครับ ต๋อนนี้ช่วงนี้ก็ บางต้นก็ออกปี๋ละนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายหื้อผ่อสัก 4-5 นาทีเนาะ คลิปนี้ถ่ายหื้อหันลำธาร ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ป่ากล้วย เนี่ย กล้วยแดงทั้งนั้นเลย เป๋นดงเป๋นดำนะครับ บางต้นก็มีลูกออกปี๋ละ มีปี๋ออกนะฮะ นักขนาดเลย ฝั่งนั้นแม่นหมดเลยครับ นี่อยู่ใกล้ๆ น้ำนี่แหละครับ ทางลุ่มนี่คือน้ำ ใกล้ลำธารนี่ครับ ป่าต๋องสาด ป่ากล้วยมันอยู่ด้วยกั๋นเนาะ อันนั้นต๋องสาด อุทยานแห่งชาติลำน้ำกกนะครับ ปามาดู จริงๆ ตางตี้เฮาขับรถผ่านมานั้นยิ่งแน่นหนากว่านี้ครับ ต้นกล้วยน่ะ เดี๋ยวผมถ้ามีจังหวะโอกาสผมจะทำแหมคลิปนึ่งลงไปผ่อว่า ไอ้ตรงลำ ข้างตางเนี่ย มันตรงฮ่องน้ำข้างถนนนะครับ เมื่อต้นกล้วยนักขนาดนั้นมันจะมีน้ำไหลก่อ ก็น่าจะมีเนาะ ช่วงนี้พอดีฝนมันก่ำลังตกแล้วใหม่ตะวานี่นะครับ วันนี้ก็บดๆ มืดๆ มาแหมละ ยังบ่ตกนะ ฝั่งนี้นะครับ เนี่ย ตังบนนี่คือไม้เฮี้ยทั้งนั้นเลยครับ ไม้เฮี้ยนี่ถ้ามันบ่จื้นบ่อุดมสมบูรณ์จริงนี่มันจะบ่มีเนาะ ถ้าป่าบ่จื้นบ่อุดมสมบูรณ์แต๊ๆ เนี่ยมันจะอยู่บ่ได้นะครับ ไม้เฮี้ยนี่นะ ป่ากล้วยแดงทั้งนั้นเลย กล้วยแดงก็ไม้ฮกก็มีนะครับ นะ ขอไม้ฮก ขอใหญ่มากนะครับ เล่มขาวๆ ขาวๆ นี่กล้วยแดงเนาะ ออกปี๋ใหม่ออกลูกอยู่ตรงนี้ ครับ เสียงลำธารดังขนาด เพราะน้ำมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าจะว่าไปแล้วเหลือในเขตอำเภอเมืองเชียงฮายนี่ก็เหลือแต่น้ำขุนกรณ์นี่แหละ ที่ยังมีบ่าหิน มีลำธารแบบน้ำสะอาดๆ ตี้ไหลมานะครับ เพราะว่าต้นน้ำมันไก๋นะ ต้นน้ำมันลึก มันเลยได้น้ำมานักนะครับ มาจากดอยจ๊างเนาะ นี่ดอยจ๊าง ก็จะมีน้ำตกขุนกรณ์ ส่วนตั๋วน้ำตกตี้สูงๆ ข้างในวันนี้คงบ่ได้ไปครับ มันฝนตก ตางก็ค่อนข้างมื่นนะ ก็เลยได้มาถ่ายแต่ข้างนอกนี่นะครับ <coughs> ตางหันมันห้วยแดง ตกแล้วก็ลำธาร น้ำนักขนาด จะปาไปดูใกล้ๆ นะครับ น้ำนักขนาดไหน นี่ครับ น้ำใหญ่ขนาด แล้วมันมีแบ่งแบบนะครับ อย่างน้อยนะ แล้วก็นี่ต้องหันปากด้วย ครับ ความอุดมสมบูรณ์ เราก็อยากให้ป่าทุกพื้นที่ในประเทศไทยในโลกนี้เนาะ คือมันมีน้ำธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ ถ้าฮักษาป่าไว้ดี บำรุงฮักษาดีก็จะเป๋นอย่างนี้เนาะ เขตอุทยานแห่งชาติมีเจ้าหน้าที่เปิ้นคอยดูแลฮักษาอยู่แล้วเนาะ มีสำนักงานอยู่ตรงไหนเลยครับ เอาละครับผม วันนี้ผมพามาดูความอุดมสมบูรณ์ของป่าที่ทุกคนก็ปรารถนาอยากให้เป๋น จะจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ